สวัสดีค่ะ ก็เปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานนะคะ ในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับ ฟิลลิป นะคะ เอ่อ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตัวแรกนะคะ ในเป็นในส่วนของตัว JUBILE Enterprise นะคะ หรือตัว JUBILE นะคะ ก็ ในส่วนของตัว JUBILE นี่ก็คาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคาดว่าในส่วนของแนวโน้มรายได้เนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ โดยในไตรมาสสองเนี่ยของเขาได้มีการเปิดสาขาใหม่สองแห่งนะคะที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ใน กลางเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดตัว Flagship Store นะคะบนถนนสีลมอีกหนึ่งแห่งนะคะ ในส่วนของตัว ปีนี้เนี่ยคาดจะเห็นการเปิดสาขาอีกเจ็ดแห่งนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็มองว่าในส่วนของแม้ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ย รายได้จะโตเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะ ทำให้กำลังซื้อเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นตัว force ทำให้ของเขาเนี่ยจะต้องมีการขายตัวเพชรกะรัตซึ่งมี margin ต่ำออกไปแทนนะคะ แต่ว่ามองว่าในไตรมาสสองนี้น่าจะปรับตัวดีขึ้น เพราะว่ามีการเปิดคอลเลกชันใหม่ๆนะคะ โดยคอลเลกชันที่จะออกเนี่ยก็คือในส่วนของตัว New Excellence สองพันสิบห้า นะคะ ก็คาดว่าจะช่วยเพิ่มในส่วนของยอดขายได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวโน้มครึ่งปีหลังเนี่ยคาดว่ากำลังซื้อเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นี่มันเป็น sentiment ของตลาดอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะปรับตัวขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเทศกาลด้วยนะคะ ก็น่าจะหนุนแนวโน้ม ผลดำเนินงาน เอ่อ ให้ปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ โดยทางฝ่ายยังคงประมาณการรายได้ทั้งปีไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ โตขึ้น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ คาดการกำไรสุทธิไว้ที่ สองร้อยสิบสาม ล้านบาทนะคะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะ ใน JUBILE ราคาพื้นฐาน สามบาท สามสิบบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ต่อไปในส่วนของตัวน้ำตาลขอนแก่นนะคะ KSL นะคะ ก็มีทางฝ่ายทำประมาณการของไตรมาสสองนะคะ คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเทียบ Q on Q แต่ว่าถ้าเทียบ year on year แล้วอาจจะยังลดลงอยู่นะคะ ถ้าดูแนวโน้ม คาดการณ์ในไตรมาสสองเนี่ย ทางฝ่าย คาดว่าเหตุที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเทียบ Q on Q นะคะ เนื่องจากของทาง KSL เนี่ยมีการส่งน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เทียบ Q on Q แล้วก็ในส่วนของธุรกิจ ไฟฟ้าเนี่ยปริมาณขายไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นถึง เอ่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ Q on Q นะคะ จากปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ คาดว่าในไตรมาสสองนี้น่าจะมีบันทึกนะคะในส่วนของกำไรจากตราตราสารอนุพันธ์เข้ามาชดเชยอีกประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะโดยรวมทางฝ่ายคาดกำไรสุทธิในไตรมาสสองไว้ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะคะ ดูเอาลุกถัดไปนะคะในส่วนของตัว KSL เองเนี่ยมองว่าในปีนี้เนี่ยของทาง KSL เนี่ยน่าจะยังเห็นแรงกดดันจากในส่วนของตัวราคา ระดับราคาน้ำน้ำตาลของตลาดโลกที่ยังลดลงอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากราคาค่าไฟที่อ่อนตัวลงเช่นกันนะคะ ทางฝ่ายปรับประมาณการทั้งปีนะคะลงอยู่ที่มาอยู่ลง มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ ตรงนี้ทำภายใต้สมมติฐานยอดขายลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะคะ แม้แนวโน้มเอาลุกจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนะคะแต่ว่ามองว่าราคาปัจจุบันนี้ก็ ลดลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองสะท้อนในส่วนผลลบไปบ้างแล้วนะคะ ทางฝ่ายแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัวเมืองไทย Leasing นะคะ MTLS นะคะ ก็ผู้บริหารนะคะยังคงมีความมั่นใจนะคะต่อ แนวโน้มเอาลุกของทั้งปีนะคะโดยในส่วนของตัว ความสามารถในการปล่อยสินเชื่อนะคะใน คิว หนึ่ง เนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าทั้งปีเนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าไว้สามโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าน่าจะปรับทำได้ตามเป้านะคะ เนื่องจากว่ามองแนวโน้มการปล่อยสินเชื่อในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะโดยใน คิว หนึ่ง เนี่ย ของทาง MTLS เนี่ยมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นทั้งสิ้นหกร้อยแปดสิบสาขานะคะแล้วก็ทั้งปีนี้ ตั้งเป้าไว้ที่ถึงแปดร้อยสาขานะคะแล้วก็ภายในปี หกสิบ เนี่ยจะขยายเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย สาขานะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทาง MTLS ก็ได้มีการเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะอย่างเช่นปล่อยสินเชื่อที่มีที่ดินเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะแล้วก็มีความพร้อมที่จะทำลุยในส่วนของธุรกิจ Nano Finance นะคะทันทีที่เขาได้รับใบอนุญาตนะคะ ในส่วนของ ตัว แนวโน้ม earning นะคะทางฝ่ายคาดไว้ว่ากำไรใน คิว สอง เนี่ยอาจจะยังทรงตัวนะคะเทียบกับใน คิว หนึ่ง นะคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทนะคะ แม้ว่าในส่วนของ ตัว ยอดการปล่อยสินเชื่อจะเติบโตขึ้นนะคะแต่ว่า ใน คิว หนึ่ง เนี่ยมีการ กับสำรองนะคะมาเป็นรายได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ซึ่งใน คิว สอง ก็จะไม่ได้มีส่วนนั้นนะคะ ก็เลยจะทำให้ในส่วนของตัว bottom line อาจจะยังทรงๆนะคะ เทียบ Q on Q นะคะ ประมาณการทั้งปีนะคะ ทางฝ่ายยังคงไว้ที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ ตรงนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ ตังค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัว เอ็น ดี Rubber นะคะ หรือตัว NDR นะคะ ก็คาดว่าแนวโน้มผลดำเนินงานใน คิว สอง เนี่ยจะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยในไตรมาสแรกเนี่ยรายงานกำไรสุทธิไว้ที่เพียง สี่จุดหกสอง ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ลดลงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year แล้วก็ต่ำลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะคะ หลักๆเนี่ยแล้วของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบจากการปรับภาษีของประเทศมาเลเซียนะคะ เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการชะลอรับออเดอร์งานบางส่วนออกไปนะคะ จากในไตรมาสหนึ่งก็คาดว่าจะเข้าไปรับรู้ในไตรมาสสองแทนนะคะ แนวโน้มในไตรมาสสองเนอะถ้าดูแนวโน้ม earning ของตัว NDR เนี่ยทางฝ่ายก็มองว่าน่าจะเป็นไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนะคะ เนื่องจากว่าในไตรมาสสองเนี่ยก็น่าจะเห็นการ book กลับนะคะ ในส่วนของออเดอร์ที่ชะลอไปในในไตรมาสแรกนะคะ ประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ เก้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปสงค์จากประเทศมาเลเซียเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว second half เนี่ยก็คาดว่าจะของทาง NDR ก็ได้รับงานใหม่นะคะ ที่จะส่งไปยังประเทศอินเดียนะคะ ค่ายเซียนะคะ ก็ไซส์ของงานเนี่ยอยู่ประมาณใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาทต่อต่อไตรมาสนะคะ ทางฝ่ายคาดกำไรสุทธิในไตรมาสสองนะคะ ไว้ที่ สิบสองจุดสามสอง ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ Q on Q นะคะ และแต่ถ้าเทียบ Year on Year แล้วอาจจะยังใกล้เคียงกันนะคะ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ ค่ะ สำหรับตัว NDR Rubber ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัวพฤกษา Real Estate นะคะ PS นะคะ ก็ในส่วนของตัวยอดจองเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เริ่มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะคะ โดยเดือนโดยประมาณยอดจองรวมของเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ สี่จุดสอง พันล้านบาทนะคะ โดยฟื้นตัวมาค่อนข้างดีนะคะ เทียบกับในเดือนเมษายนที่อยู่ระดับ สองพันห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นนะคะ โดย ถ้าดูแล้วตามปกติแล้วเดือนพฤษภาคมปกติเนี่ยจะเป็น ช่วงที่เอ่ออาจจะเป็นช่วงที่ ปกติแล้วถ้าเทียบมันออนมาเนี่ยอาจจะซอฟต์ลงนะคะเนื่องจากว่า เป็นช่วงปิดเทอมนะคะก็จะทำให้การเข้าชมโครงการเนี่ย น้อยลงนะคะ แต่แต่ว่าทางพฤกษาเนี่ยยังในปีนี้เนี่ยยังสามารถสร้างยอดจองแนวราบได้เพิ่มขึ้นเทียบกับเดือนเมษาถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะคาดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากในส่วนของการส่งเสริมการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับโครงการแนวราบใหม่ๆที่เปิดขึ้นมานะคะถึงประมาณ สิบถึงสิบสอง โครงการด้วยกันนะคะ ในส่วนของยอดจองคอนโดนะคะก็ยังค่อนข้างทรงๆนะคะเทียบกับเดือนเมษายนนะคะเพราะว่าของทางพฤกษาเองเนี่ยไม่ได้มีโครงการ เอ่ออะไรที่เปิดตัวเพิ่มขึ้นนะคะโดยยอดจองสะสมช่วงห้าเดือนแรกของปีห้าแปดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าจองทั้งปีนี้นะคะที่ คิดไว้ว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ โดยในส่วนของตัว ในเดือนมิถุนายนนะคะก็ทางพฤกษาเองเนี่ยมีการ เอ่อเตรียมแผนนะคะในการเปิดโครงการใหม่นะคะ The Tree Elegance นะคะมูลค่าโครงการเนี่ย สองจุดหนึ่ง พันล้านบาทนะคะก็คาดว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีสำหรับโครงการนี้นะคะทางฝ่ายก็คาดว่าจะสร้างยอดจองเนี่ยได้ราวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มียอดจองประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือระดับที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เขาเนี่ยก็น่าจะมีในช่วงของ Second Half เนี่ยมีแผนจะเปิดอีกสิบโครงการนะคะก็คาดว่าโดยรวมเนี่ยผลดำเนินงานก็น่าจะทยอยน่าจะช่วยในส่วนของผลดำเนินงานโดยรวมได้นะคะ ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรสุทธินะคะของปีห้าแปดเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะ มองในส่วนของตัวโมเมนตัมของยอดขายของตัวพฤกษาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ พี อี เนี่ยยังอยู่ระดับที่ต่ำนะคะ เอ่อตอนนี้อยู่ประมาณแปดเท่านะคะเทียบกับเอ่อ historical แล้วปกติเทรดอยู่ประมาณสิบเท่านะคะก็แนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว RS นะคะถ้าดู outlook ในส่วนของ เอ่อ earning นะคะ กำไรใน คิว หนึ่ง เนี้ยมีกำไรสุทธิเอ่อมีผลดำเนินงานออกมาเป็นขาดทุนสุทธินะคะ สี่สิบสอง ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น เทียบกับปีก่อนที่เคยขาดทุนอยู่ ห้า ล้านบาทนะคะ เอ่อซึ่งเป็นระดับที่ขาดทุนเอ่อ สูงกว่าที่ทางฝ่ายประมาณไว้นะคะ เนื่องจากว่ามีต้นทุนของตัวทีวีดิจิตอลเข้ามาได้รับผลในส่วนนี้นะคะ ส่วนแนวโน้มทิศทางใน คิว สอง เนี่ยคาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นเทียบ Q on Q นะคะ แม้ว่าการปรับค่าโฆษณาอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนมากนักนะคะ ปัจจุบันทำได้เพียงอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อนาทีนะคะ จากแผนเนี่ยที่คาดว่าจะเห็นประมาณถึงระดับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อนาทีนะคะ แต่ว่า ของเขาเนี่ยก็มีความพยายามในการเพิ่มอัตราขายโฆษณาให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ใน คิว สอง ปกติก็จะเป็น seasonal ที่ มีการใช้งบโฆษณาที่มากขึ้นเทียบกับในไตรมาสแรกนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นส่วนสนับสนุนของตัว RS ก็คือ ในส่วนของไตรมาสสองเนี่ยรายได้จากโชบิทเนี่ยก็คาดว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ เทียบ Q on Q นะคะ เนื่องจากว่ามีการจัดคอนเสิร์ต ดี ทู บี นะคะ ก็คาดว่าจะเห็นรายได้ระดับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ร้อย เอ่อ สามสิบ ล้านบาทนะคะ เข้ามา ใน ส่วนของครึ่งปีหลังนะคะ ก็ ด้วยระดับในแนวโน้มในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีการชะลอการใช้โฆษณานะคะ ก็คาดจะเห็นปรับตัวดีขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะ เอ่อแล้วก็คาดว่าในส่วนของตัวอัตราการขายโฆษณาเนี่ยในครึ่งปีหลังก็เอ่อในช่วงไตรมาสสามเนี่ยก็น่าจะดีกว่าในไตรมาสสองด้วยนะคะ โดยในไตรมาสเอ่อในครึ่งปีหลังน่าจะเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับในไตรมาสสองที่อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายเอ่อ ปรับประมาณการทั้งปีนะคะลงนะคะ เอ่อจากเดิมเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะคะไปเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาทนะคะแต่ว่ายังโตถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ หลักๆเนื่องจากว่าในส่วนของผลดำเนินงานในไตรมาสแรกเนี่ยที่ไม่ได้ดีตามคาดนะคะแล้วก็แนวโน้ม คิว สอง เนี่ยอาจจะอ่อนตัวมากกว่าที่มองไว้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะถ้า ก็มองว่าในส่วนของตัว RS เองเนี่ยยังมีศักยภาพในการปรับขึ้นค่าโฆษณาได้นะคะเนื่องจากว่าของเขาเนี่ยมีเรตติ้งอยู่ในอันดับสี่นะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะในตัว RS ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมนะคะ True Growth หรือว่าเป็นตัวย่อก็คือ TRUEIF นะคะ ก็ของตัว TRUEIF เนี่ยมีการลงทุนใน สินทรัพย์นะคะกิจการโทรคมนาคมเพิ่มนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ โดยจะแบ่งเป็นในส่วนของสิทธิในการรับประโยชน์จากรายได้สุทธิจากการให้เช่าเสาโทรคมนาคมนะคะ สามร้อยสามสิบแปด เสานะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในส่วนของ สิทธิการเช่าระยะยาว ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งรวมถึงสิทธิในการเช่าซื้อนะคะ เมื่อหมดอายุสัญญาของโครงข่ายใยแก้วนำแสง เอฟ โอ ซี นะคะ ระยะทาง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ โดยการเข้าซื้อสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยก็มองว่าจะเริ่มส่งผลดีต่อในส่วนของรายได้ของทางกองทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงปลาย คิว หนึ่ง เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะเป็นการหนุนการเติบโตรายได้ในระยะยาวของตัวทางกองทุนด้วยนะคะ สำหรับกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ year on year อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ล้านบาทนะคะ หลักๆมาจากการบันทึกรายการพิเศษจากการทำเข้าทำสัญญาเช่านะคะ แล้วก็ซื้อขายกับทาง เอ ดับเบิลยู ซี นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะคะ คาดการณ์ในส่วนของตัวแนวโน้มของไตรมาสสองเนี่ยทางฝ่ายประมาณการกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะ อาจจะลดลงเล็กน้อยนะคะเทียบ คิว ออน คิว นะคะ เนื่องจากว่า ของ เอ่อไม่มีส่วนรายได้พิเศษอย่างอย่างในในของตัว เอ ดับเบิลยู ซี เข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของประมาณการทั้งปีนะคะทั้งฝ่ายมีการปรับขึ้นนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดการณ์ว่าในส่วนของประมาณการทั้งปีของปี ห้าแปด เนี่ยจะน่าจะเติบโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ year on year นะคะ อยู่ที่ หนึ่ง เอ่อ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะคะ เพื่อสะท้อนในส่วนของตัวการเข้าลงทุนนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์กิจกิจการโทรคมนาคมเพิ่มเติมนะคะ ที่กล่าวไปในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นการบันทึกรายการพิเศษนะคะ ในการเข้าลงทุนใน สินทรัพย์โทรคมนาคมนะคะ ราคาพื้นฐานนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ บาทนะคะ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ในตัว TRUEIF นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของตัว Market News ประจำวันนี้นะคะ ก็ตัวแรกนะคะ เป็นในส่วนของ JMART นะคะ มีข่าวออกมานะคะ แจ้งตลาดว่าทาง JMART เนี่ยได้ทำการจำหน่ายหุ้นนะคะ ในตัว เจ เอ็ม ที นะคะ ขายออกไป สามสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะคะ ที่ราคา สิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์นะคะ ต่อหุ้น โดยจะทำให้สัดส่วนในการถือของ JMART ในตัว เจ เอ็ม ที ลดลงนะคะ จากเดิมที่ หกสิบห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลืออยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยจำนวนเงินที่ขายได้ทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ไซส์ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเนี่ยจะ นำไปคืนหนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของทางบริษัทนะคะ โดยช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยเขาจะมีการแถลงข่าวระหว่าง JMART และก็ตัวซิงเกอร์นะคะ ก็ทางฝ่าย อาจจะมีการอัปเดตและปรับประมาณการเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะคะ หลังจากการได้หลังจาก Synergy ที่เกิดขึ้นนะคะ รวมทั้งอาจจะมีการปรับกำไรที่ลดลงนะคะ จากการ ปรับ กำไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเขามีสัดส่วนในการถือ เจ เอ็ม ที ลดลงด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามทางฝ่ายยังคงคำแนะนำถือนะคะ ในตัว JMART ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวของตัว IFEC นะคะ มีการประกาศเข้าซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ขนาดไซส์ประมาณ สาม เมกะวัตต์นะคะ เป็นการเข้าซื้อในส่วนของตัวบริษัทเอ่อ Universal Provider นะคะ มูลค่าทั้งหมดนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะ จะเป็นในส่วนของอย่างที่เรียนไปก็คือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ขนาด สาม เมกะวัตต์ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยได้ under แปด บาทนะคะ โดยจะส่งให้ในส่วนของตัวกำลังการผลิตไฟฟ้าของตัว IFEC เนี่ยจะ ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์นะคะ โดยการเข้าซื้อครั้งนี้เนี่ยก็เป็นแผนส่วนหนึ่งนะคะ จากในส่วนของแผนการขยายกำลังการผลิตของแสงอาทิตย์ที่ในปีนี้วางไว้ที่ สิบแปด เมกะวัตต์นะคะ สำหรับประมาณการทั้งปีนะคะ ทางฝ่ายยังคงไว้ที่ สามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทนะคะ เติบโตถึง สามร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ เนื่องจาก เอ่อแม้ว่าแผนการเข้าซื้อดังกล่าวอาจจะเร็วกว่าแผนเล็กน้อยนะคะ เดิมคาดว่าจะเห็นในไตรมาสสามนะคะ แต่ว่าสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะคิดเป็นค่อนข้างน้อยนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับแผนการเพิ่มกำลังการผลิตทั้งปีโดยรวมที่คาดว่าจะเห็นถึง ห้าสิบหก เมกะวัตต์นะคะ ตรงนี้ก็แบ่งออกไปเป็นแสงอาทิตย์นะคะ สิบสาม เอ่อ แล้วก็ในส่วนของตัวพลังงานลมนะคะ เอ่อ ทางฝ่ายนะคะยังคงคำแนะนำซื้อนะคะในตัว IFEC ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบห้าบาทหกสิบ นะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของตัว TISCO นะคะก็มีการรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ สินเชื่อยังหดตัวต่อเนื่องนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบ month on month นะคะทำให้ เทียบ year to date แล้วนะคะก็ลดลงอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการหดตัวลงของสินเชื่อในเดือนนี้เนี่ยเป็นการหดตัวลงต่อเนื่องถึง หก เดือนติดต่อกันแล้วนะคะนับตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมานะคะ โดยเงินฝากในเดือนนี้เนี่ยก็หดตัวลด ลงค่อนข้างแรงนะคะถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ month on month นะคะทำให้ เงินฝากเมื่อเทียบกับตัวสิ้นปี ห้าเจ็ด เนี่ยกลับมาหดตัวถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบ year to date นะคะ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรสุทธินะคะทั้งปีไว้ที่ สี่จุดห้า พันล้านนะคะ เพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ มองว่าทาง TISCO เนี่ยมีความเสี่ยง ที่สินเชื่ออาจจะหดตัวลงได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำขายนะคะ ในตัว TISCO ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ